หลายๆคนงงว่าเพลงอะไรเดี๋ยวเราไปเฉลย เธอเอาใจออกห่างฉันไปทีละน้อยทีละนิด ทำถูกยังดูผิด เมื่อวานไม่ใช่แบบนี้ เจอเขาแล้วอะไร คล้อยตามไปเห็นงามไปเห็นดี ทั้งที่ฉันทำมากกว่าที่เขาทำด้วยซ้ำไป ไม่เป็นกลางเลยนะหัวใจ เธอตัดสินแค่ใช้หางตา ถอนตัวดีกว่าฉันจะสู้อะไรเขาได้ ก็สายตาเธอลำเอียงเธอเห็นแค่เพียงแต่เขา สายตาไม่เข้าข้างคนเก่า เพราะเงาสะท้อนคนใหม่ จากสายตาเธอที่มองหน้าฉัน มันฟ้องว่าเธอหมดใจ ไม่มีแล้วไม่มีเหลือเยื่อใยคนใจไม่ยุติธรรม คงเข้าใจเก่าๆฝืนทำสักกี่ครั้งสักกี่หน แน่ละไม่ซึ้งจังคน เพิ่งมาในตาสบกัน คำก็น่ารำคาญเรารานอยู่ทุกคืนอยู่ทุกวัน สองคำสักทีพูดสิเลิกกันฉันจะเลิกลา ไม่เป็นกลางเลยนะหัวใจ เธอตัดสินแค่ใช้หางตา ถอนตัวดีกว่าฉันจะสู้อะไรเขาได้ ก็สายตาเธอลำเอียงเธอเห็นแค่เพียงแต่เขา สายตาไม่เข้าข้างคนเก่าเพราะเงาสะท้อนคนใหม่ จากสายตาเธอที่มองหน้าฉัน มันฟ้องว่าเธอหมดใจ ไม่มีแล้วไม่มีเหลือเยื่อใย คนใจไม่ยุติธรรม ขอดูมือคนรู้จักเพลงนี้หน่อย โอ้โหไม่ยกเลย ก็สายตาเธอลำเอียงเธอเห็นแค่เพียงแต่เขา สายตาไม่เข้าข้างคนเก่ เพราะเงาสะท้อนคนใหม่ จากสายตาเธอที่มองหน้าฉัน มันฟ้องว่าเธอหมดใจ ไม่มีแล้วไม่มีเหลือเยื่อใย คนใจไม่ยุติธรรม ไม่มีแล้วไม่มีเหลือเยื่อใย ใจเธอไม่ยุติธรรม ขอบคุณครับ เดี๋ยวตะกี้คนที่ยกมือผมขอถามหน่อยครับชื่อเพลงว่าอะไร
อ้าวไม่ใช่ของคนอื่นหรือเปล่า
ตรงนี้ตะโกนพี่เท่ มันเหมือนจะเป็นธรรมเนียมไปซะแล้วนะครับเวลาที่ Kacha มีคอนเสิร์ตก็จะเอาเพลงเก่าๆเนี่ย
ไม่ใช่เพลงพี่ไทย
มาร้องให้ฟัง นี่ไงครับน้องเกิดไม่ทันใช่ไหมพอน้องเกิดไม่ทันพี่ก็เอาเพลงเก่าๆมาให้น้องได้ฟังน้องจะได้รู้ ว่า เพลงเก่าๆเพราะๆเนี่ยมีเยอะแยะมากมายสวบางคนบอกว่าไม่รู้จักเหมือนกัน อะไรครับตรงนี้ยังไงครับ โอ้ย ขอบคุณครับตะกี้เราว่าอะไรก็ลืมๆไปซะเนาะ